อันนี้ของใครนี่ แม่นบอกสวัสดีครับอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ อันนี้พามาดูคิตตี้ครับ
นี่ไง จอดรอเลย
โอ้นี่ว่าคอนเทนต์ อันนี้ก็ที่ถามมานะครับเพราะว่า <laughs> คือมือนี้คือเป็นมืดๆ นี่นะครับสีมันครับ
เอ้าทำไมวันนั้นมันออกเป็นเขียว
นี่เนี่ยมันก็เขียวนี่ไปแน่มีทางหนึ่งเมืองมันเขียว
ๆเออเนาะ
เดี๋ยวรอคนเพ้นครับช่างเพ้น
มันแห้งเลยมันแห้งเลย ถ้าบอกว่าไง มันแห้งแล้วว่า ปวดมันเหรอ คนเศร้าเนี่ยแก่งานหมดไหนไหม
มองสติกเกอร์นะ <laughs> โอ้คุ้มหัวแล้วเรียบร้อย เดี๋ยว
อันนี้เหรอลายมัน
เราจะเอาไล่สกอตอยู่เอาไล่สกอตบ่ได้มาสร้าง
ลายเหมือนเกิบมัน
เปลี่ยนใจแล้วเสียเอารูป3ปอด้วยสร้าง3ปอเลย มีปอยังเนี่ย
เอา
อันนี้เป็นสีจริง
นี่
ม้วนนี่บอก
สร้างจบแล้วแม่นบ่นี่
แล้วเก็บ
บ่ทางนี้ไหม
ครับแล้วขัดสีขัดอะไรหมดครับ
ผมบ่ท่านเนี่ยต้องมีหยังอีกขั้นตอนมัน
ขัดสี
คัดอีกคัดพ่นอีกวะ
บอครับขัดมันเงาครับ
คัดให้มันเงาโอ้อัน
เครื่องขัด
อ๋อ สรุปเป็นสีนี้ครับ
ประกอบมาแล้วไปขัดสี
อันนี้ก็เป็น 8E เขามาเร็วนะครับ นี่ผมแปลงแล้วครับหม้อน้ำใหญ่ หม้อน้ำ7ช่องครับ มี FC ถามว่า ขายไหม แล้วขายไหมขายได้เท่าไหร่เนี่ย เครื่องใหญ่นะครับเครื่องใหญ่ 8E แล้ว สีหัวทำใหม่กระบะฝาข้างเปลี่ยนใหม่ FC เราบอกว่า เพ้นรูปบักเขตบักแดนครับ ช่างเพ้นมาแล้วครับ ช่างเพ้นมาจากนครปฐมเลยนะครับ เดี๋ยว ยังไม่รู้ว่าจะเพ้นรูปไหนนี่ เดี๋ยวถ้าออกมาแดดมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร นี่โดมิเนเตอร์นะครับตัวนี้ เป็นตัวใหม่ครับ โดมิเนเตอร์ น่าจะทำสีออกให้มาสไตล์รถห้าง โอ้สั่งเพน วันนี้ก็เริ่มเพ้นนะ คันนี้ต้องส่ง29ครับ รถ ปราสาทครับ เดี๋ยวต้องรีบ ไปหาที่ฝากเงินนะครับซื้อเงินสดมาแต่ต้องโอนเข้าบัญชี ซื้อเงินสดด้วยไม่มี แล้วอยากดังปะ รถไถดี ฮะ มันร้อน รถเกียร์เดอร์ว่าแล่นไกลป่ะวะ โอ้ เยอะเลยครับ รถเต็ม ทีแรกก็จะเอาสีนี้ครับเสียใจก็จะจัดสีนี้ให้ครับแต่ผมว่าสีนี้มันโหลแล้วครับ นี่ เอาเดี๋ยวต้องรีบไปเบิกเงินให้สปครับ โอ้ป้ายไหม คนละสีเลยครับ <laughs> บอล ถังปีเนียมเรามาครับซื้อใบละ15,000เลยครับถังปีเนียมเก่านอก ใบละ15,000เดี๋ยวรอดูมาใส่มันจะสวยไหมกันชนเราก็มีครับ แก๊ปก็เกือบหมื่นกันชนเอาไปแต่งก็เกือบ เนาะเดี๋ยวรอใส่แล้วมันจะเป็นยังไงรอติดตาม ปูนี้เริ่มพัฒนาแล้วครับ เริ่มเป็นงาน CO2 เยอะแล้วครับ เนี่ย
เจ้าว่าเนี่ยเจ้าว่า
มีเด็กน้อยสารครับ บอกแล้ว
นิสัยไม่ดี
กูบอกเจ๊จ๋าแล้ว
บอกว่า
เอาเลย นิสัยไม่ดี เสร็จแล้วครับเดี๋ยวกันนะ มาสิมากู้เงินเสียแจ็คกับอะไร
เขาบ่ให้เขา ที่แจ็คก็บ่มีบัญชีอยู่
มีแต่เงินสดคือกันบัดนี้ตาย ไปนะครับฝ่าไป กู้เงินทางไหนล่ะกู้เงิน FC ป่ะซาปอ ทะลึ่งสร้างรถเกี่ยวมา แต่ว่าบ่มีเงิน
โอ้ยไม่รู้แล้วว่าอยู่ไหนไป เอาค่ะ
ต้องไปกดฝากตู้กสิกร คนใช่
เขาก็ฝากรถเทรลเลอร์ไปรถเป็นหยังเกิด ในว่าได้แล้วแต่เจ้าแล้วว่าซั่น รถฮอดบ้านข่อยแล้วว่าซั่น
โอ้ยถ่ายคลิปเธอหนึ่งมันอยากขอด8 นาทีเด้ FC เอ้ย
เบิดคำบอก
ข่อยก็เบิดเขาบอกแล้วข่อยถ่ายแล้วคลิป
ตั้งแล้วพ่อแล้วข่อยไปแล้วข่อยสิขับรถ